เคยสงสัยไหมคะทำไมฝนตกต้องกินพาชอนกับมักโกลี แล้วทำไมวันเกิดจะต้องกินซุปสาหร่ายด้วย แล้วหน้าร้อนนี่เขากินอะไรกัน หน้าหนาวล่ะ สงสัยเหมือนพี่มิชไหม เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่มิชและ Pompoko35 รีวิวอีกแล้วจ้า 안녕 พูดมาแบบนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเกาหลีอีกแน่นอนนะคะ กับ K Influencers ค่ะ ในโจทย์ของวัฒนธรรมเกาหลี หลายคนอาจจะคิดว่าวัฒนธรรมมันจะเป็นเรื่องของ วัดวัง museum หรือว่าสถานที่ประวัติศาสตร์ หรือว่าจะเป็นหนังซากึกดราม่าใดๆนะคะ แต่ต้องขอบอกไว้เลยว่าพี่มิชนั้น ไม่ใช่ทางนั้นเลยค่ะ วัดวัง museum นะคะ เคยไปอยู่บ้างนะคะ เพราะว่ามีน้องๆชวนไป แล้วก็ได้ลองใส่ฮันบกอะไรเรียบร้อยนะคะ เข้าวังค่ะ เป็นกุลสตรีเข้าวังเคียงบกนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทางของพี่เนาะ ทางของพี่นะคะ ให้ทายค่ะว่าวัฒนธรรมวันนี้ที่พี่จะมาเล่าเป็นเรื่องอะไร ทายถูกจริงๆด้วย เรื่องของกินนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเกาหลีเนี่ยมีวัฒนธรรมในการกินหลายอย่างเลยที่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ วันนี้นะคะพี่มิชจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารการกินของเกาหลีกัน ตามมาเลย ประสบการณ์กว่า 20 ปีของพี่มิชนะคะ เรื่องกินต้องบอกเลยว่าจัดเต็มค่ะ รู้ไหมคะว่าอาหารเกาหลีอ่ะมีฤดูในการกินด้วยนะ เกาหลีจะแบ่งออกเป็น 4 ฤดูนะคะ ก็คือ 1. ฤดูร้อน 2. ฤดูใบไม้ร่วง 3. ฤดูหนาว และ 4. ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ซึ่งเกาหลีเนี่ยจะไม่มีชื่อเรียกฤดูฝนนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ยจะตกในช่วงฤดูร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมาช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็ต้องเตรียมรับหน้าฝนเอาไว้ด้วยนะคะ บางวันอาจจะมีฝนห่าใหญ่ตกลงมานะคะ เตรียมร่มเตรียมอะไรให้พร้อม บางทีก็น้ำท่วมในช่วงฤดูร้อนนี่แหละค่ะ และเกาหลีนะคะก็จะมีวัฒนธรรมในการกินที่เหมาะสมกับฤดูกาลค่ะ เพราะมีความเชื่อในเรื่องของหยินหยางหรือว่าอึมยางนั่นเองนะคะ หยินหรืออึมคือพลังนิ่ง เย็น มืด อ่อนโยน เป็นพลังภายในค่ะ ส่วนหยางหรือยัง คือพลังที่กระตือรือร้น อบอุ่น สว่าง แข็งแรง และเป็นพลังด้านนอกค่ะ ซึ่งทุกสิ่งในจักรวาลเขาเชื่อกันว่าเป็นหยินและหยางผสมกันนะคะ วัตถุดิบต่างๆ หรือว่าเครื่องปรุงต่างๆ ก็มีพลังทั้งหยินและหยาง รวมทั้งมีธาตุต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟไม้นะคะ หยินอาจจะเป็นอาหารที่ให้ความเย็นหรือให้สรรพคุณเย็นนะคะ เช่นก๋วยเตี๋ยวเย็น บะหมี่เย็น หรือผักที่มีน้ำเยอะๆ ส่วนหยางค่ะจะเป็นอาหารที่ให้ความอบอุ่น เช่นแกงกิมจิร้อนๆ หรือไก่ตุ๋นโสมร้อนๆ ซึ่งทางเกาหลีเนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องของการกินของร้อนในหน้าร้อน การกินของเย็นในหน้าหนาว เช่นกันค่ะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการฝึกความอดทนนะคะ ฝึก stamina ให้อดทนกับความร้อนกับความหนาวให้ได้มากขึ้น เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยเวลาเขาร้อนก็ร้อนมากๆเลยค่ะ เวลาที่หนาวนี่ก็คือแบบห่อผ้าห่ม หรือว่าไม่อยากออกไปไหนเลย มันหนาวมากจริงๆค่ะ หนาวไปถึงตับไตเลยอะไรอย่างนี้ และเชื่อกันว่าถ้าเราฝึกความอดทนเหล่านี้มากๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าคนเกาหลีเขาเชื่อกันแบบนี้ค่ะ ฤดูร้อนนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมค่ะ ก็คือช่วงนี้นี่เองที่พี่มิชทำคลิปนะ พี่มิชก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีเนาะซึ่งอากาศที่เกาหลีเนี่ยร้อนมากๆเลยนะคะ จะต้องพกพัดลมแล้วก็แบบ น้ำแข็งน้ำเย็นๆเนี่ย ประโลมจิตใจตลอด เพราะว่าพี่มิชเนี่ยมาจากประเทศร้อนเหมือนกันแต่ร้อนคนละแบบ เกาหลีเขา อุณหภูมิบอกว่า 32 แต่ feel like 40 ก็มีนะคะ แล้วก็แดดแรงมากๆนะคะ UV index เนี่ยจะ100กว่านะคะ <laughs> ตาจะบอด โอ้มันร้อนจริงๆ ซึ่งแสงแดดและความร้อนระอุเนี่ย มากกว่าไทยแน่นอนค่ะ ทั้งประเทศนะคะ แต่ว่าเขาก็จะร้อนอยู่ช่วงเดียวแค่ 3 เดือนของเขาอะนะ แนะนำว่าใครไปนะคะก็พกพัดลมติดตัว นะคะ หรือว่าพกเจลเย็น Cool Fever ไว้แปะหัวอันนี้เห็นดาราไอดอลเขาทำหรือว่าจะพกน้ำแข็งเป็น tumbler แบบน้ำเย็นๆไว้กินอะไรเงี้ยดับความร้อนนะคะ บางทีก็หัวร้อนขึ้นมาก็แปะเจล Cool Fever ไปค่ะ คือร้อนจนแบบเหงื่อไหลแล้ว แล้วก็แห้งแล้วก็เหงื่อไหลต่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะแนะนำทฤษฎีแรกค่ะก็คือ กินร้อนสู้ร้อนนะคะ หรือว่า 이열치열 นะคะ เป็นการกินของร้อนในหน้าร้อนเพื่อฝึกความอดทนกับตัวเองค่ะ ขันติตบะนะคะ สมาธิสติปัญญาต้องมานะคะ ก็คือเมนูไก่ตุ๋นโสม 삼계탕นั่นเองค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะจะเป็นการเอาไก่ทั้งตัวเป็นตัวเล็กหน่อย แล้วก็มายัดไส้เป็นข้าวอินทผลัมโสมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะให้สรรพคุณในเรื่องของความร้อนนะคะ หรือว่าพลังหยาง นอกจากนี้ค่ะในบางร้านจะมีเหล้าให้ทานคู่ด้วย อาจจะเทลงใส่ในน้ำหรือว่าจิบเพื่อ ดับความคาวก็ได้นะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยหลายร้านก็ไม่ได้เสิร์ฟเหล้ามาแล้ว ก็จะเสิร์ฟเป็นไก่ตุ๋นโสมธรรมดาเลยร้อนๆในหม้อดินหม้อไฟนะ กินไปเหงื่อไหลไคลย้อยไปค่ะ ก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะคะ สามารถจิ้มไก่ได้เลยนะ อันนี้ขอเล่าประสบการณ์นิดนึงค่ะ ไก่ตุ๋นโสมหรือ삼계탕เนี่ยเป็นเมนูแรกที่พี่มิชเนี่ยสัมผัสที่เกาหลีเลยค่ะ ตอนนั้นไปเกาหลีเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนาะไกด์ก็คือพาเข้าร้าน삼계탕เลย ซึ่งตอนนั้นที่พี่ไปอ่ะเป็นช่วงเดือนกรกฎาแล้วก็ฝนตกค่ะ อากาศร้อนอบอ้าวมาก เขาก็พาเข้าร้านนี้ค่ะ แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมการกินไก่ตุ๋นโสม แล้วก็มีเหล้าจิบนะ พูดเลยว่ากินแล้วแบบร้อนร้อนมาก <laughs> กินร้อนช้อนกลางล้างมือ กินร้อนในร้อนทำไมเหนื่อย แล้วก็ไม่เข้าใจรสชาติสมัยนั้นน่ะ พี่มิชก็ไม่ได้แบบเป็นคนรู้จักอาหารเกาหลีมาก่อนด้วย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ถูกปากเท่าไหร่ค่ะ ยังไม่เปิดใจให้กับไก่ตุ๋นโสมนะ ใครจะชวนไปกินแค่ไหนก็จะรู้สึกแบบว่า turn off อะ แต่ว่าหลังๆค่ะ ก็ลองเปิดใจให้ดูอีกครั้ง เพราะว่าทางแฟนเนี่ยเขาอยากจะลองกินอาหารที่เป็นดั้งเดิม พี่มิชก็เลยไปหาร้านชื่อโทซกชนนะคะ อยู่แถวข้างวังเคียงบกนะคะ เป็นร้านดังเลยค่ะ บางทีไปแล้วต้องต่อคิวเลยทีเดียว ก็ได้ชิมสมใจนะคะ ก็ค้นพบว่าไก่ตุ๋นโสมที่อร่อยก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังหาไม่เจอ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ก็สามารถกินไก่ตุ๋นโสมได้แล้วค่ะ แล้วมันจะมีประเพณีอันหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือในหน้าร้อนของเกาหลีเนี่ยจะมีวันที่ชื่อบงนันค่ะ เป็นวันที่ร้อนที่สุดในช่วงหน้าร้อน ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมี 3 วันนะคะ ก็คือจะรวมกันเรียกว่าซัมบกนะคะ โชบกเนี่ยเป็นวันแรก ชุงบกก็คือเป็นวันที่2นะคะ เป็นวันช่วงกลาง แล้วก็เมาบกนะคะ เป็นวันร้อนส่งท้ายค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ วันเมาบกเนี่ยสำหรับการกินไก่ตุ๋นโสมก็คือวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ไอดอลของพี่มิชนะคะ ก็มีคอนเทนต์คอนใจค่ะ เป็นตัวจิแรงงี้นะคะ เป็นนกเพนกวินตุ๋นโสมอยู่ ทางเราชาวไทยนะคะ ไม่เข้าใจประเพณีนี้ก็เลยไปค้นหาดู ก็เลยรู้ว่า อ๋อ มันมีวันกินไก่ตุ๋นโสมด้วยนะ ซึ่งวันเหล่านี้รู้ได้ยังไงนะคะ เป็นวันที่อยู่ในปฏิทินแบบจันทรคติค่ะ เหมือนอารมณ์วันตรุษจีน วันตรุษเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ที่ชาวไทยไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็จะมีการกำหนดในแต่ละปีเลยว่าช่วงไหนเป็นวันบงนันบ้างนะคะ ซึ่งชาวเกาหลีก็เชื่อว่าถ้ากินไก่ตุ๋นโสมใน 3 วันเนี้ย วันใดวันหนึ่งเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูพลัง แล้วก็ทำให้ร่างกายอดทนแข็งแรงขึ้นมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ มากันที่อีกความเชื่อหนึ่งนะคะ เป็นที่ถกเถียงกันว่าทำไมเราไม่กินเย็นในหน้าร้อนล่ะ ก็จะมีชื่อเรียกว่าอีแนงชียอน แนงก็คือความเย็น 냉면 บะหมี่เย็นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คืออันเนี้ยสายคนไทยเนี่ยถนัดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมนูเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคย แล้วก็หลายๆคนก็ไม่เปิดใจรับนะคะ นั่นก็คือบะหมี่เย็น 냉면 นั่นเองค่ะ 냉면 เนี่ยมีทั้งแบบเป็นน้ำ เป็นซุปน้ำ ก็คือเรียกว่า 물냉면 นะคะ ก็จะเป็นน้ำใส่น้ำแข็ง เป็นจริงๆแล้วคือเป็นน้ำซุปรสชาติคาวเหมือนอาหารทั่วไปเลย แล้วก็มีน้ำแข็งเกล็ดด้วย <laughs> อันเนี้ยถ้าคนไม่เคยกินก็จะรู้สึกแปลกมากเลย มันเย็นเกินไปหรือเปล่า ตัวเส้นเนี่ยทำมาจากบัควีทนะคะ เป็น superfood เลย เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แต่บางร้านก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ก็จะโปะหน้าด้วยแตงกวาหั่นซอยนะคะ แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็งา แล้วก็ซอสนะคะ บางร้านค่ะจะมีเนื้อสัตว์ให้ด้วยนะคะ แต่เป็นเนื้อสัตว์บางๆ อันนี้พี่มิชอะยังไม่ได้เจอร้านที่มีเนื้อสัตว์บางๆนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปตามรอยโดคยองซูค่ะ เขาแวะไปกินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าพี่มิชจะต้องไปให้ได้ ครั้งแรกที่กิน 냉면 เนี่ย อย่างที่พี่มิชบอกเหมือนไก่ตุ๋นโสมเลย ก็คือไม่ค่อยเข้าใจรสชาติเท่าไหร่นะคะ แต่พอกินๆไปค่ะ และล่าสุดไปสุ่มเจอร้านอาจุม่าแถวลอตเต้เวิลด์นะคะ จะเป็นร้านที่เป็นตึกเช่าชุด จะมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะ ถ้าใครไปตามรอย <laughs> ก็จะเป็นร้านอาจุม่าง่ายๆเลยในตึกนะ อยู่ชั้นล่างอยู่ติดกับร้านเช่าชุดเลย ทำ 냉면 อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปมาเพราะหิวมาก ปรากฏอร่อย คือสูตรเนี่ยอาจจะต้องใส่น้ำส้มสายชูปรุงรสนิดหน่อย หรือว่าใส่มัสตาร์ดอะไรลงไปนะ ปรุงรส โหวันนั้นสดชื่นมากยังจำรสชาติได้อยู่เลยค่ะ ว่าแบบเออ 냉면 ก็อร่อยเหมือนกันนะ และอีกร้านหนึ่งที่จะแนะนำนะคะก็คือร้านหมูย่างเซฮุนค่ะอุ๊ย
พลเอกเซฮุนจะออกจากกรมหรือยังเอ่ย
คือร้านนี้นะคะเป็นร้านที่สืบทอดกันมาสำหรับเด็ก SM เลย ตอนพี่มิชไปครั้งแรกก็คือเป็นหมูย่างเซฮุนนะคะ เพราะว่าเซฮุนไปบ่อยวง EXO นะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นหมูย่างน้องดรีม หมูย่างน้องไรซ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็คือร้านเดียวกัน ชื่อร้านคาวซัมกยอบซันนะคะ ปิดวันอาทิตย์นะ อย่าไปนะ มีเมนูอยู่แค่ 5-6 อย่างค่ะ มีหมูอยู่อย่างเดียวคือหมูสามชั้น แต่ที่เด็ดอีกอันนึงก็คือ 냉면 냉면 เป็นเส้นสีเขียว รสชาติดีนะคะ แนะนำว่าให้สั่งมากินคู่กับหมูย่างมันจะฟินมาก แล้วก็มันจะแบบเสริมกันความเย็นของน้ำ 냉면 นะคะ กับความร้อนของหมู ร้านนี้ไปผิดเวลาก็จะต่อคิวนิดนึง แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาขยายร้านและก็รับคนได้เยอะขึ้นค่ะ เป็นหมูย่างร้านหนึ่งที่พี่มิชอยากจะแนะนำเดี๋ยวรอบหน้าจะแนะนำเฉพาะร้านหมูย่างโดยเฉพาะแล้วกันเนาะ อีกเมนูหนึ่งเมนูเย็นค่ะก็คือคงกุกซูค่ะ คงแปลว่าถั่วนะคะ กุกซูก็คืออาหารคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีเส้นนะคะ ก็คงกุกซูเนี่ยน้ำซุปเนี่ยจะทำมาจากถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็มีอุณหภูมิเย็น <laughs> อันนี้พี่มิชยอมรับว่าไม่เคยกินนะคะ แล้วก็ยังทำใจกินไม่ได้ แต่คนที่เคยกินเขาก็บอกว่าเป็นรสชาตินัวๆมันๆเหมือนถั่วอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนน้ำเต้าหู้เนาะ แล้วก็เส้นเนี่ยทำมาจากเส้นขนมจีนประมาณนั้น ก็จะคุ้นเคยสำหรับชาวไทย ถ้าใครไปร้านที่มีเมนูนี้ก็อย่าลืมสั่งมากินนะคะ เป็นเมนูประจำหน้าร้อนที่ดีอีกอันหนึ่งค่ะ อีกอันนึงค่ะเป็นมูเฮนะคะ เป็นเฮเนี่ยก็คือเนื้อดิบทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นปลาดิบเนื้อดิบอะไรดิบก็จะเรียกว่าเฮหมดเลยนะคะ มูเฮก็คือเอาปลาดิบเนี่ยมาใส่ในน้ำซุปนะคะ แล้วก็กินแบบเย็นๆแช่น้ำแข็ง ซึ่งพี่มิชเนี่ยได้กินเฮแบบมีแช่น้ำแข็งมาเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็รู้สึกสดชื่นดี อาหารนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อแถวทะเลซกโชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครไปแถวริมทะเลหรือว่าไปใดๆเนี่ยแล้วเจอเมนูนี้ก็อย่าลืมแวะกินนะคะ แล้วในฤดูร้อนที่พี่มิชบอกมันจะมีฝนตกอยู่เสมอค่ะ เวลาที่ฝนตกนะคะ คนเกาหลีค่ะ ชอบกินมักโกลีกับชอนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร้านชอนที่เป็นร้านของทอดเนี่ยมักจะเสิร์ฟมักโกลีอยู่แล้วนะอธิบายกันก่อนชอนนะคะก็คืออาหารประเภทแพนเค้กนั่นเองค่ะ คนไทยอาจจะคุ้นเคยกับเมนูที่ชื่อว่าพาชอนนะคะพาชอนเนี่ยก็คือพาคือต้นหอมชอนคือแพนเค้กเป็นแพนเค้กต้นหอมนั่นเองค่ะ และชอนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ต้นหอมอย่างเดียวนะ มันมีกิมจิชอน ยุกชอนก็คือเอาเนื้อวัว ทอดนะคะ เป็นแผ่นๆ ชุบแป้งนะคะ หรือว่าจะเป็นแฮมูชอนนะคะ ก็คือเอาต้นหอมมาเรียง แล้วก็มีสัตว์ทะเลมาด้วยเป็นกุ้งเป็นหอยอะไรใดๆนะ ก็อร่อยเช่นกันค่ะ ใครชอบของทอดนะคะ ตัวตึงด้านของทอดแนะนำว่าไปร้านชอนนะคะ จะฟินมากๆ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาทอดของเก่งมากค่ะ อร่อยมาก แล้วทำไมจะต้องกินในตอนฝนตกด้วย เพราะคนเกาหลีคิดว่าเสียงทอดชอนนี่มัน เหมือนเสียงฝนค่ะ และเจ้าเหล้าข้าวมักกอลีนะคะ เป็นเหล้าสีขาวค่ะ ถ้าใครเคยกินก็จะบอกว่าหวานๆนิดนึง รสชาติหอมหวานรับประทานง่าย ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่ากินเพลินๆ เมาไม่รู้ตัวค่ะ เดินกลับบ้านก็มีเซนะ <laughs> ก็ใครกินของทอดในตอนฝนตกเขาก็เชื่ออีกว่าแบบมันจะทำให้รู้สึกอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ คนที่ชอบกินซุนแดหรือว่าของทอดก็แนะนำว่าตอนฝนตกก็สั่งกินค่ะ มันจะอร่อยขึ้น พี่มิชก็อยากจะเล่าประสบการณ์เหมือนกันว่าตอนไปกินร้านชอนที่มีมักกอลีอ่ะ พี่มิชก็สั่งใหญ่เลยของทอดเนาะ แล้วเราไม่กินแอลกอฮอล์ไง ก็เขาจะเสิร์ฟในกามักกอลีอ่ะ เขาจะเสิร์ฟในกาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบ traditional นิดนึง มันก็ดูแบบมีบรรยากาศ ส่วนดิฉันกินแต่ของทอดจ้า ร้านนั้นอร่อยมากค่ะ คือเพื่อนของเพื่อนชาวเกาหลีพาไปแถวคังนัม อัปกุจอง something เนี่ยแหละ แล้วแบบพอเราแบบพอเช้ามาก็อยากจะไปกินอีก ก็เคยกลับไปกินอีกรอบนึงนะคะ ยังอยู่ แต่ประมาณไม่กี่ปีให้หลังหลังโควิดเนี้ยไม่อยู่แล้วนะคะ ร้านนั้นเสียดายมากเลย ชอบกินร้านชอนนั้นมากเลยนะคะ ป้าทอดฉ่ำ ทอดไม่หยุด เพราะว่าพวกเราก็สั่งไม่หยุดนะคะ อันนึงหมดสั่งต่อจ้า เรามันตัวกินกลับอยู่แล้ว ก็เสียดายเหมือนกันค่ะว่าป้าเขาไปไหนไม่รู้ แต่ว่าลองหาเมนูนี้กินตอนที่ฝนตกกันดูนะคะ อีกร้านหนึ่งค่ะที่พี่มิชเคยไปกินชอนกับมักโกลีนะคะ ตอนนั้นน่ะปี 2022 พี่มิชอะเห็นรีวิวว่าเป็นแบบการเสิร์ฟมักโกลีกับรวงผึ้งที่เป็นแบบตอนๆน่ะ มันก็ยิ่งหวานเข้าไปใหญ่ไง เหล้าก็มีความรสชาติกึ่งหวานอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ก็เสิร์ฟกับน้ำผึ้งไปเลยสิจ๊ะ พี่มิชก็ไปกินของทอดจ้า เช่นเคย แล้วก็สั่งบิบิมยอน บิบิมยอนก็คือเป็นเหมือนเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็มายำด้วยน้ำแดงๆ แล้วก็แบบมีผักมีอะไรอย่างเงี้ย เมนูของร้านแรก พี่มิชก็กินบิบิมยอนเหมือนกันลืมเล่า อันนี้ก็อร่อย ก็คือกินเสร็จก็คือท้องร้องหาห้องน้ำเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติจัดมาก แต่อร่อยมากเลยนะทุกคน ตอนนี้พี่มิชอะก็ยังคงกินบะหมี่ที่เป็นสูตรชื่อว่าบิบิมยอนอยู่ เพราะพี่มิชอะชอบน้ำซอสที่เป็นสีแดงอันนั้นค่ะ น่าจะทำมาจากแอปเปิลด้วยนะ ก็เลยจะชอบรามยอนบิบิมยอนมากๆสีฟ้านะคะ อย่าลืมถ้าแวะไปลองกินดูเป็นสูตรแห้งนะคะ ก็คือชอบมาก สุดท้ายแล้วก็คือดิฉันกินแต่ชอนและบิบิมยอนจ้า ส่วนในฤดูหนาวค่ะ ก็จะกินของเย็นสู้ความเย็นอีกค่ะ ก็คือบิงซูนั่นเองนะคะ แต่มีอีกตำราหนึ่งก็แนะนำว่าให้กินของอุ่นเพื่อให้ร่างกายมันแบบ keep warm อะไรอย่างเงี้ยแบบรักษาความอบอุ่นในร่างกายนะคะ ต๊อกกุกค่ะ ต๊อกนี่ก็คือเหมือนใช้แป้งเดียวกันกับต๊อกโบกีที่เรารู้จักกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นคนละรูปทรง แล้วก็ฝานเป็นแผ่นบางๆ อันเนี้ยตอนแรกพี่คิดว่าเป็นลูกชิ้นไง กินเข้าไปอ๋อไม่ใช่เป็นแป้งล้วนจ้า ก็จะอยู่ในน้ำซุปเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใส แล้วก็มีแผ่นต๊อกเนี่ยลอยอยู่นะคะ การที่เราแบบแผ่นมันบางเนี่ยมันทำให้เรานุ่มแล้วก็เคี้ยวง่ายกว่าต๊อกโบกีมากๆเลย ก็ซดน้ำคล่องๆ ซึ่งเจ้าต๊อกกุกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะกินในวันซอนลันนะคะ วันซอนลันก็คือวันตรุษจีนตรุษเกาหลีนั่นเองค่ะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ทางจันทรคติ ซึ่งมีความเชื่อกันอยู่ว่าถ้าในชามต๊อกกุกของคุณเนี่ยมีไข่อยู่แล้วก็จะเป็นลางที่ดีนะคะ เชื่อกันว่าจะได้เริ่มต้นปีใหม่พร้อมกับความโชคดีเรื่องราวดีๆค่ะ อีกอันนึงค่ะเป็นขนมนะคะที่หาได้ตามสตรีทฟู้ดทั่วไปนะคะ ก็คือ 1 호떡ค่ะ 호떡เนี่ยจะเป็นแป้งนะคะ แป้งทอดแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นไส้น้ำตาลแล้วก็ถั่วนะคะ กินตอนร้อนๆนะคะ ดิฉันก็ไปกินตามสตรีทฟู้ดที่เมียงดงมา <laughs> พูดเลยว่าร้อน <laughs> ร้อนแบบว่าน้ำไหลออกปากแต่อร่อยมากค่ะทุกคน แป้งน้ำตาลน้ำมันนะคะ แล้วร้อนๆนะคะ มันถูกใจสายอ้วนมากๆนะคะ อันนึงค่ะที่เห็นในซีรีส์บ่อยๆก็คือปุงอปังนะคะ ก็คือเป็นขนมปังไส้ถั่วแดงรูปปลานั่นเองค่ะ อันเนี้ยต้องบอกเลยว่ารสชาติก็คล้ายๆขนมโดรายากิ หรือว่าแบบแป้งยัดไส้ถั่วแดงทั่วไปนะ แต่ว่าถ้ากินตอนร้อนๆน่าจะอร่อยมากค่ะ ถ้าใครไปหน้าหนาวก็อย่าลืมไปกินกันนะ มันอยู่ในซีรีส์ทุกเรื่องเลย อีกเมนูหนึ่งค่ะ เป็นเมนูอบอุ่นนะ แต่ว่าคนไทยอาจจะไม่คุ้นเคยก็คือโจ๊กถั่วแดงค่ะ หรือว่า팥죽นะคะ 팥เนี่ยแปลว่าถั่วแดง 죽เนี่ยก็คือโจ๊กคล้ายกับเสียงคำว่าโจ๊กของคนไทยนี่แหละ ก็คือเป็นโจ๊กถั่วแดงแต่ว่าเราอาจจะชินว่าถั่วแดงมันอาจจะมีรสชาติหวานใช่ไหมคะ แต่ว่า팥죽เนี่ยจะไม่ค่อยหวานมากนะคะ สรรพคุณมันก็จะช่วยบำรุงร่างกายนะคะ แต่มันมีเกร็ดอีกอย่างหนึ่งค่ะว่า จะต้องกิน팥죽นะคะในวันทงจีค่ะ เป็นวันที่กลางคืนยาวนานที่สุดของปี เพราะชาวเกาหลีเชื่อว่า팥죽นะคะ จะมีถั่วแดงที่ช่วยขับไล่ผีและปีศาจร้ายค่ะ ถ้าใครกลัวผีนะคะ ก็อย่าลืมสั่ง팥죽มากินนะคะ แล้ววันสำคัญอื่นๆล่ะ มีอาหารประจำวันหรือเปล่า มีวันเกิดไงคะ เรามักจะเห็นในซีรีส์ที่วันเกิดจะต้องมีซุปสาหร่าย หรือที่เรียกว่า미역국นั่นเองค่ะทำมาจากสาหร่ายแล้วก็น้ำซุป ถ้าใครไม่รู้ว่าเป็นรสชาติยังไงก็ให้ไปกินที่ร้านเครือเซมาอึนนะคะ หรือว่าบอนกา จะมีซุปสาหร่ายที่อร่อยมากอยู่ของเซมาอึนเนี่ย ถ้าสั่งหมูย่างธรรมดาเขาก็จะเป็น service บริการให้เติมฟรี อร่อยมาก คือพี่มิชเนี่ยชอบรสชาติประมาณนี้แล้วแบบด้วยความสาหร่ายมันนุ่มมันลื่นอ่ะมันอร่อยมากเลย <laughs> ทำไมถึงต้องกินในวันเกิด อันนี้พี่มิชไปหามาให้แล้ว เพราะเขาเชื่อว่า ตอนที่คุณแม่เนี่ยหลังคลอดใหม่ๆเนี่ยจำเป็นต้องกินซุปสาหร่ายเพื่อให้เสริมแร่ธาตุแล้วก็ทำให้มีน้ำนมอะไรเงี้ยให้ร่างกายแข็งแรงอะค่ะ ดังนั้นในวันเกิดอะค่ะคนเกาหลีก็จะกินซุปสาหร่ายหรือ미역국นะคะ เพื่อระลึกถึงแล้วก็ขอบคุณแม่ผู้ให้กำเนิดค่ะ โอ้โหซาบซึ้งมากเลย แต่ยังมีความเชื่อพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับ미역국หรือซุปสาหร่ายนะคะ ก่อนที่จะสอบหรือว่าเริ่มงานใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่แนะนำให้กินซุปสาหร่ายค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสาหร่ายอ่ะมันลื่นไหล มันอาจจะเกิดความลื่นไหลจนเกิดการผิดพลาดได้ค่ะ กลายเป็นทำให้ทำข้อสอบพลาดหรือว่าทำงานพลาดได้เลย เลยไม่นิยมกิน미역국กันก่อนงานใหญ่ค่ะ ดังนั้นค่ะในรายการเกมวาไรตี้บางทีก็จะใช้มุกว่าให้เสิร์ฟ미역국จะได้แพ้อะไรประมาณนี้ แล้วถ้าอยากสอบแล้วได้คะแนนดีๆ จะต้องทำยังไงนะคะ ก็คือแก้เคล็ดด้วยการกินอะไรเหนียวๆค่ะ เพื่อให้โชคติดตัว แล้วยังมีวันคนโสดอีกค่ะ ที่จะมากิน 짜장면กันนะคะ บ้างก็ว่าเป็นวันที่ 14 เมษายน เพราะว่าเป็นหลังจากวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาแล้วก็วัน White Day 14 มีนา คนที่ไม่มีคู่ทั้ง 2 แมตช์นะคะ ก็จะกลับมากิน 짜장면กันวันที่ 14 เมษายนนั่นเองค่ะ หรือเขาเรียกกันอีกอย่างว่าวัน Black Day นะ นอกจากนี้ค่ะยังมีความเชื่อเรื่องอาหารต่างๆของเกาหลีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินปลาในวันแต่งงานนะคะ สื่อถึงความมั่งคั่งแล้วก็มีลูกหลานเยอะค่ะ หรือการใช้ขนมต๊อกในงานมงคลนะคะ เช่น ขนมต๊อกสีขาวแสดงถึงความบริสุทธิ์เริ่มต้นใหม่ ขนมต๊อกสีชมพูเขียวแสดงถึงความสุขความรุ่งเรือง ที่พี่มิชเล่าไปเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ของเกร็ดความเชื่อ หรือว่าธรรมเนียมของเกาหลีกับเรื่องของอาหารค่ะ แต่ถ้าเรื่องของกินเนี่ย เดี๋ยวพี่มิชจะมาเล่าต่อใน EP หน้าแล้วกัน ว่าร้านไหนบ้างที่พี่มิชไปแล้วชอบ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนตามรอยกันนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะแชร์ความรู้กับพี่มิชก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ แล้วรอบหน้าค่ะ พี่มิชจะมารีวิวทั้งร้านหมูย่าง ร้านมิชลินที่เกาหลีที่พี่มิชไป โอ้โห เรานี่สายแดกอยู่นะ เออ มีอีกหลายร้านนี่แค่พูดส่วนหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ในการกินอาหารตามฤดูกาลของพี่มิชนะคะ ยังไม่รวมอาหารในแต่ละมื้อแต่ละมื้อที่พี่มิชกิน <laughs> ไปเกาหลีก็คือกินฉ่ำสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ 안녕 ไปกินข้าวก่อนนะ